เมืองไม่ใหญ่ผู้คนจิตใจงามล้น แยกออกจากเมืองอุบล มีพระมงคลมิ่งเมืองงามเด่น เล่าขานสารต่อขอพรกราบไหว้สดใสร่มเย็น สืบทอดลูกหลานไม่เคยเว้น องค์พระใหญ่เป็นศูนย์รวมศรัทธา เมืองนี้ชื่อเขาลือนามอำนาจเจริญ เมืองแห่งคนดีขอเชิญเที่ยวแสนเพลิดเพลินเขาทำล้ำค่า ผ้าลืออำนาจไฟไหมมัดมีพันปีเสมา งามปทุมราชวงศา พระเหล่าพนาเลิศลาอีสาน ลง เสน่ห์เสนางตะวันอ้อมข้าว หอมข้าวเมา หอมถิ่นหอมดินดอกจานพร้อมเพรียงเป็นหนึ่งกลุ่มสตรีที่หัวตะพานชายโค้งสุดสวยตระการเที่ยวชานุมานยิ้มให้ตะวัน งามล้ำปานวาดอำนาจเจริญเมืองฟ้า ธรรมเกษตรเขตพัฒนาปรัชญาพอเพียงร้อยเรียงใจมัน ชาวเมืองอำนาจสร้างเมืองอำนาจเป็นเมืองสวรรค์คือหนึ่งเมืองในฝัน ด้วยรักผูกพันอำนาจเจริญ
เช้าวันที่ 25 กรกฎาคม 2559 คณะกรรมการประกวดหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 ได้เดินทางออกจากที่พัก มุ่งสู่หมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง บ้านฟ้าห่วน ตำบลไร่ขี อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ นายยิ่งยศธนจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอำนาจเจริญ นายวิชยันต์ บูรณกิจพิญโย ปลัดจังหวัดอำนาจเจริญ พันเอกณรงค์ฤทธิ์วิจิตร รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยนายอำเภอลืออำนาจ หัวหน้าส่วนราชการ ทุกภาคส่วน ประธานกรรมการกลางหมู่บ้าน คณะกรรมการฝ่ายกรรมการคุ้ม และพี่น้องอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง บ้านฟ้าห่วนให้การต้อนรับ ประธานการประกวดรับความเคารพจากชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน พลโทมนัส หนูวัฒนา ประธานกรรมการประกวดหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 ได้นำผู้เข้าร่วมกิจกรรมการประกวดหมู่บ้าน กล่าวถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวโรกาส มหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ 70 ปี และเนื่องในวโรกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ 12 สิงหาคม 2559 ประธานกรรมการได้ทำพิธีมอบธงหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ให้กับหัวหน้าชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอำนาจเจริญ กล่าวต้อนรับ นายสฤษดิ์สายอภัย ประธานคณะกรรมการกลางหมู่บ้าน กล่าวรายงานผลการดำเนินงานของหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองบ้านฟ้าห่วน จากนั้นประธานในพิธีได้ชี้แจงถึงวัตถุประสงค์ในการประกวดหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ชุดครูฝึกวิทยากร โครงการอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ระดับภาคประจำปี 2559 ประธานการประกวดพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอำนาจเจริญ และส่วนราชการได้ชมการสาธิตการฝึกของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ทั้งท่าบุคคลมือเปล่า บุคคลประกอบอาวุธ การฝึกท่ายิง การฝึกการตรวจค้น การฝึกการบรรเทาสาธารณภัย
พี่น้อง เบิ่งเอา
จากนั้นได้เยี่ยมชม
โอ้มาเก่งแท้
การจัดนิทรรศการภายในหมู่บ้านของแต่ละคุ้ม
เบิ่งเอา คนนะพี่น้อง โอ้ย
ยืนยิงขับพันยิงตรงหน้า ด้านซ้ายยิงด้านขวายิงด้านหลังยิง
ยิงฉับพลันพี่น้อง คน ยิงได้รอบตัวครับ บอกกับ นะครับถอดกุญแจนะครับคนขับออกมาจากรถครับออกคนกับเบิ้งได้
คณะกรรมการของแต่ละฝ่ายได้นำกรรมการของแต่ละกระทรวงเข้าไปยังจุดสาธิตและแสดงเอกสารผลการปฏิบัติงานของแต่ละฝ่าย ในช่วงบ่ายกรรมการของแต่ละกระทรวงได้ชี้แจงและแนะนำการดำเนินงานการปฏิบัติงานให้กับคณะกรรมการฝ่ายของแต่ละฝ่าย ประธานการประกวดสรุปภาพรวมของการตรวจให้คะแนน การประกวดหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองบ้านฟ้าห่วนตำบลไร่ขีอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญ จากนั้นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน คณะกรรมการกลาง กรรมการฝ่ายส่วนราชการพี่น้องประชาชนหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองบ้านฟ้าห่วนตั้งแถวส่งประธานและคณะกรรมการเดินทางมุ่งสู่จังหวัดอุบลราชธานีต่อไป